สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Battle of Humankind กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงในแง่มุมสงครามรัสเซียยูเครนในฝั่งของรัสเซียกันบ้างดีกว่า หลังจากที่เราเนี่ยได้เจาะในมุมของอเมริกาไปแล้ว เราได้เจาะในมุมของจีนไปแล้วนะครับว่าจีนเนี่ยกำลังได้ประโยชน์อะไรอยู่บ้าง ซึ่งท่านผู้ชมเองเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเหล่านั้นได้เลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นเพียงบทวิเคราะห์เท่านั้น มันอาจจะไม่ได้ตรงไปกับความเป็นจริงทั้งหมด และมันอาจจะไม่ได้ตรงกับความคิดเห็นของท่านผู้ชมทุกคน ก็ลองฟังไว้เป็นหนึ่งในแนวคิดละกันนะครับ วันนี้เองเนี่ยก็จะมาเสนอฝั่งรัสเซียกันบ้าง ตรงนี้ขอบอกเอาไว้ก่อนเลยว่าช่องเราเองเนี่ยไม่ได้สนับสนุนสงครามแต่อย่างใดนะครับ แต่เราเนี่ยมารายงานข่าวให้ฟังเพื่อให้ทุกคนนะได้เห็นภาพ ได้เห็นมิติใหม่ๆเกี่ยวกับการเมืองโลก แล้วก็ได้เห็นความเป็นไปของโลก ช่อง Battle of Humankind อยากจะจารึกประวัติศาสตร์ของมวลมนุษย์เอาไว้ ให้คนรุ่นหลังได้ฟังกันว่ามันเคยเกิดอะไรขึ้นบ้าง โดยวันนี้เราก็จะเล่ากันในมุมของรัสเซียนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยใครที่แบบไม่ได้เชียร์รัสเซียเนี่ยก็ลองฟังเอาไว้เผื่อเราอาจจะเห็นมุมอื่นๆ ว่าเอ้ยมันอาจจะเป็นแบบนี้ได้นะ เราอาจจะคิดแบบนึงหูรัสเซียแพ้ชัวร์ยังไงเนี่ยก็แพ้แน่ๆเลย แต่เดี๋ยวลองฟังดูเนี่ยเราอาจจะเห็นมุมมองใหม่ๆมาโอเค เรามาเริ่มฟังกันเลยดีกว่าครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำความเข้าใจกันก่อนเนี่ยนะครับผมในมุมมองของผมเองเนี่ยแม้ว่าจะเป็นสงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซียก็จริง แต่คู่ต่อสู้หลักๆของรัสเซียเนี่ยกลับไม่ใช่ยูเครนครับกลับเป็นอเมริกาซะมากกว่า เพราะว่าอเมริกาเนี่ยคือสปอนเซอร์หลักในการต่อสู้ครั้งนี้นะครับผมอย่างที่ทำคลิปไปในคลิปของอเมริกาเองเนี่ยเราก็ได้เห็นกันแล้วนะว่าเงินทุนต่างๆ อาวุธต่างๆล้วนก็มาแต่จากฝั่งอเมริกาแทบทั้งหมดเลย ยุโรปอะไรเองเนี่ยอาจจะส่งกำลังมาช่วยด้วย แต่เป็นจำนวนเพียงน้อยนิดนะครับทุกประเทศรวมกันเนี่ยในด้านการช่วยเหลือทางการทหารนะยังไม่เท่าครึ่งหนึ่งของอเมริกาประเทศเดียวเลย เพราะฉะนั้นเองเนี่ยยูเครนในตอนนี้ก็ไม่ได้มีทางเลือกอะไรมากนะครับยูเครนเองถ้าวันหนึ่งอยากจะสู้ต่อ แต่อเมริกาบอกว่าเฮ้ยผมพอแล้วนะ ผมไม่ช่วยคุณแล้วนะยูเครนก็ไปต่อไม่ไหวถูกไหมหรืออเมริกาอยากจะให้ยูเครนเนี่ยเฮ้ยเจรจาหน่อยเหอะไม่อยากช่วยแล้วยูเครนจะไปมีทางเลือกอะไรเลยครับถูกไหมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับผมเบื้องหลังของยูเครนนะก็ดูจะมีอเมริกาเนี่ยหนุนแบบสุดๆอยู่เลย ตรงนี้เองเนี่ยรัสเซียถามว่ากังวลไหมนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็พลิกโผจากที่รัสเซียเนี่ยตั้งเอาไว้ตั้งแต่แรก เพราะว่าตอนแรกเนี่ยรัสเซียประเมินยูเครนเอาไว้ต่ำมากเลยนะกะว่า 2 วันเนี่ยก็คงจะยึดกรุงเคียฟได้แล้ว แต่ปรากฏไม่เป็นแบบนั้นนะครับเมื่อยูเครนสามารถต้านทานเอาไว้ได้ แล้วก็มีแรงต่อต้านที่รุนแรงมากๆเนี่ยสุดท้ายแล้วเมื่อเวลามันยืดขึ้นไปชาติตะวันตกก็ทะลักเข้ามาเลยถูกไหมความช่วยเหลือต่างๆเนี่ยจัดเข้ามาให้ยูเครนจัดเต็มทำให้ยูเครนเนี่ยรวบรวมกำลังพลจนสามารถขับไล่รัสเซียได้ไปในหลายแนวรุกนะครับผมจนสุดท้ายเนี่ยสงครามมันก็ได้ติดอยู่ในคำว่า stalemate ก็คือกินกันไม่ลงแล้วดูเหมือนว่าจะเห็นภาพแล้วว่ามันน่าจะอยู่ประมาณไหน ซึ่งก็คือหน้าที่รัสเซียเนี่ยยึดมา 4 แคว้นหลักนะครับผมนั่นก็คือโดเนส ลูฮัน ซาโปริเซีย แล้วก็เคอร์ซอน ตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้ดินแดนไครเมียที่ยึดมาตั้งแต่ 54 ของรัสเซียเชื่อมติดดินแดนไปด้วยเลยถูกไหมก็กลายเป็นว่าดินแดนทางภาคตะวันออกของยูเครนเนี่ยถูกรัสเซียยึดไป การต่อสู้นับตั้งแต่ยูเครนน่ะ counter attack ครั้งใหญ่ไปเนี่ยนะครับมันก็ติดอยู่ประมาณนั้นแหละไม่ได้มีใครกินกันลงวันหนึ่งเนี่ยก็สู้กันเรื่อยๆนะแต่ก็กินได้วันละนิดวันละหน่อยหรือว่าโดนสวนกลับมาวันละนิดวันละหน่อยเหมือนกันสุดท้ายเนี่ยมันก็เส้นตามที่บอกกันไป4แคว้นตรงนี้แหละครับผมแต่จุดที่น่าสนใจก็คือในตอนแรกเนี่ยเราวิเคราะห์กันว่าโหรัสเซียเนี่ยจำเป็นต้องรีบถูกไหมรัสเซียรีบปุ๊บเนี่ยถ้าชนะชนะเลยถ้าแพ้ปุ๊บนะเวลาเนี่ยจะกลายเป็นเครื่องหนุนหลังยูเครนยิ่งเวลานานเท่าไหร่รัสเซียยิ่งเสียเปรียบเท่านั้นแต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์เนี่ยเริ่มจะไม่เป็นแบบนั้นแล้วนะครับการใช้เวลาเป็นข้อได้เปรียบของยูเครนกำลังค่อยๆหายไปและเวลานั้นกำลังหันไปเข้าข้างรัสเซียแทนอย่างนั้นหรือทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะครับอย่างแรกเลยเนี่ยนะครับผมการสนับสนุนจากชาติตะวันตกเนี่ยใช่ว่ามันจะมีไม่จำกัดมันมีจำกัดนะครับและพอเกิดสงครามเนี่ยรัสเซียกับยูเครนนะก็เป็นเหมือนอู่ข้าวอู่น้ำของยุโรปเนาะแล้วก็เป็นอู่พลังงานด้วยเพราะงั้นเองเนี่ยการที่ยุโรปจำเป็นต้อง sanction รัสเซียแล้วก็ต้องเจอผลของสงครามอ่ะก็ทำให้เศรษฐกิจยุโรปเองเนี่ยเจ็บมากๆด้วยเหมือนกันนะครับทีนี้เองเนี่ยเมื่อยุโรปเจ็บมากๆอ่ะแต่ก็ยังต้องสนับสนุนยูเครนอยู่อ่ะถามว่ามันจะสนับสนุนได้อีก10ปีไหมมันคงทำไม่ได้หรอกนะครับผมในขณะเดียวกันนี่เองเนี่ยยูเครนดูจะต้องหวังพึ่งอเมริกาสุดๆเลยอเมริกาเนี่ยมีปัญหาอะไรทำไมถึงจะไม่สามารถสนับสนุนยูเครนได้ทั้งที่งบที่เอามาสนับสนุนยูเครนเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าคุ้มของคุ้มนะครับถูกปะเอางบจำนวนน้อยนิดของเขามาเนี่ยไม่ถึงแบบ 10% ของงบกระทรวงกลาโหมด้วยซ้ำอ่ะไม่ได้งบทั้งประเทศนะแค่งบกระทรวงกลาโหมด้วยซ้ำอ่ะเอามาสู้ในยูเครนเนี่ยทำลายความพร้อมของกองทัพรัสเซียไปได้มากมายทำลายจนรัสเซียเนี่ยไปบุกใครต่อไม่ได้เลยนะครับแต่การทำลายตรงนี้เนี่ยมันอาจจะบรรลุผลของอเมริกาแล้วหรือเปล่าอเมริกาเองเนี่ยเปลี่ยนเป้าหมายได้ตลอดเวลาแล้วอย่าลืมว่าอเมริกาเนี่ยเปลี่ยนประธานาธิบดีทุก4ปีนะครับสิ่งที่ยูเครนจำเป็นต้องทำให้ได้เนี่ยคือรักษาความสนใจของอเมริกาเอาไว้นั่นเป็นสิ่งตรงข้ามเลยถูกไหมเพราะตอนนี้สงครามมันหยุดค้างเอาไว้แล้วอะแล้วหากเรามาดูกันตามหน้าสงครามในประวัติศาสตร์จริงๆอะมันไม่จำเป็นที่จะต้องจบในว่ามีใครชนะหรือใครแพ้หลายๆสงครามเนี่ยนะครับผมก็เลือกที่จะสงบสุขแล้วก็หาข้อยุติกันแทนหรือบางสงครามเนี่ยก็ยังไม่ได้หาข้อยุติเลยนะครับแต่ก็หยุดยิงกันไว้ก่อนละกันนะครับผมก็มีหลายสงครามในโลกมากมายเลยที่เป็นแบบนี้โดยเฉพาะสงครามยุคใหม่ด้วยเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราเริ่มเห็นภาพชัดแล้วว่าทำไมรัสเซียเนี่ยถึงมีความได้เปรียบมากกว่ายูเครนถ้าปล่อยเวลากินไปหนึ่งเลยนะสำคัญที่สุดก็คือการสนับสนุนจากอเมริกาเนี่ยมันจะมั่นคงถาวรตลอดไปหรือเปล่าวันใดวันหนึ่งถ้าอเมริกาเนี่ยหมดความสนใจขึ้นมาล่ะถ้าอเมริกาไปเจอปัญหาที่ใหญ่กว่าอย่างไต้หวันล่ะหรือว่าอเมริกาเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าพอแล้วสักวันหนึ่งก็ได้อาจจะรู้สึกว่าโอ้ฉันบั่นทอนกำลังรัสเซียมาจนพอใจแล้วรัสเซียเนี่ยมันเหมือนโดนตอนไปแล้วยังไงก็ไม่สามารถเป็นมหาอำนาจทางการทหารได้แล้วแล้วอเมริกาก็อาจจะบอกยูเครนว่าเนี่ยกูพอแล้วนะเสียเงินมามากพอแล้ว แล้วรัสเซียเนี่ยก็บึ้มไปแล้วตามที่ต้องการ ถึงแม้ว่าอาจจะยังมีแนวรบที่เกิดขึ้นอยู่ในยูเครน อเมริกาอาจจะบังคับให้ยูเครนเนี่ยจำเป็นต้องจำยอมในการที่จะสงบศึกก็ได้นะครับ คือยูเครนเองก็ยังมีเอกราชอยู่ แต่อาจจะต้องเสียดินแดนบางส่วนไป อันนี้ก็อาจจะสามารถออกมาในหน้านี้ได้เหมือนกัน นอกจากนั้นเองเนี่ยความต้องการของรัสเซียในตอนนี้ถ้าดูกันมาเนี่ยคงไม่ใช่การยึดทั้งยูเครนแล้วล่ะ แต่การรักษา4แคว้นที่ตัวเองยึดมาได้ และให้กลายเป็นของรัสเซียไปเลยเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็น priority หลักซะมากกว่า และตรงนี้หน้าที่ที่รัสเซียต้องทำก็คือแค่ตั้งแนวรับเอาไว้ แล้วก็เสริมแนวรับไปเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเข้าสู่ข้อที่ 2 ข้อแรกคืออเมริกาถูกไหมยูเครนเองเนี่ยต้องรักษาความสนใจของอเมริกาไว้ให้ได้ ข้อที่ 2 ก็คือยิ่งปล่อยเวลานานเนี่ยแนวรบของรัสเซียเนี่ยในเมื่อถ้ารัสเซียไม่ต้องการที่จะลุกคืบเพิ่มไปแล้วอ่ะรัสเซียบอกว่าแค่นี้ฉันพอใจแล้วฉันได้ดินแดนเพิ่มมาตั้งเยอะถูกไหมแล้วก็ได้ดินแดนส่วนสำคัญมาด้วย แล้วพื้นที่ตรงนั้นอย่างโดเนสและลูฮันพวกเขาก็อยากจะรวมกับรัสเซียอยู่แล้ว รัสเซียพอใจแล้วนะครับรัสเซียเพียงแค่เสริมการป้องกันหนาขึ้นหนาขึ้นหนาขึ้นเรื่อยๆและทุกคนก็คงรู้อยู่แล้วนะในการสงครามเนี่ยฝ่ายป้องกันเนี่ยนะครับผมมันง่ายกว่าฝ่ายโจมตีเยอะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นที่ 2 ก็คือรัสเซียเนี่ยกำลังเหมือนเปลี่ยนผ่านจากฝ่ายที่เป็นผู้บุกรุกกลายเป็นฝ่ายป้องกันอยู่นะครับอันนี้เป็นข้อ2นะครับผมข้อที่ 3 สำคัญมากเหมือนกันครับนั่นก็คือ Public Opinion ของทางยูเครนครับความเห็นของคนส่วนใหญ่ตอนนี้อาจจะยังสนับสนุนสงครามอยู่อยากจะให้ยูเครนสู้ดินแดนกลับมาอยู่แต่ถ้าเราต้องอยู่แบบนี้ไปอีก3ปีล่ะคนที่บ้านอยู่แบบฝั่งตะวันตกที่สุดเลยเนี่ยโอ้สงครามยังไงก็มาไม่ถึงถูกไหมหรืออาจจะมีโอกาสมาถึงน้อยมากๆเนี่ยถ้าวันหนึ่งการโจมตีมันเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆมีการทิ้งโดรนทิ้งระเบิดอะไรต่างๆมาเรื่อยๆเนี่ยเฮ้ยวันหนึ่งมีแบบเพื่อนบ้านเราถูกระเบิดไปอ่ะความเห็นเราก็คงอยากจะให้มันจบสงครามนั่นแหละก็จบๆไปเถอะสู้กันมาหลายปีแล้วอ้าวยอมเสียดินแดนไปหน่อยนึงก็คงได้ถูกไหมสมมุติถ้าเราจะต้องให้บ้านเราบึ้มเนี่ยกับบ้านคนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของประเทศบึ้มไปแล้วอ่ะมันบึ้มไปแล้วด้วยซ้ำนะแล้วก็อีกฝ่ายยึดไปแล้วอ่ะเราจะอยากได้คืนป่ะคือมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัวเราเลยถูกไหมอันนี้พูดในแง่มุมของคนจริงๆเลยนะ คนธรรมดาทั่วไปเนี่ยสุดท้ายเราสนปากท้องตัวเองเราสนบ้านของตัวเองก่อนถ้ายูเครนยังสามารถเจรจารักษาเอกราชเอาไว้ได้เนี่ยมันก็คงจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้นะครับถ้าวันหนึ่งอ่ะมันอดอยากมากๆปากท้องมันขาดสุดๆไปเลยการโจมตีมีตลอดใครจะอยากอยู่กับความหวาดกลัวไปอีก10ปีใครจะอยากอยู่กับสภาพเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ไปอีก10ปีใครจะอยากอยู่กับชีวิตที่ไม่มีอนาคตไปอีก10ปีถ้าเกิดว่าสงบศึกปุ๊บยูเครนเริ่มสร้างประเทศได้ใหม่เสียดินแดนไปก็เสียไปถูกไหมอันนั้นคือเรื่องของการเสียละแต่ไอ้ตรงที่มันมีอยู่คนตรงนั้นเนี่ยเขาก็สร้างอนาคตใหม่ขึ้นมาได้แต่ถ้าปล่อยสงครามไปเนี่ยนะครับผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็ไม่ได้จะทนไหวในช่วง10ปีหรอกอาจจะมีคนที่รักชาติมากๆที่ทนไหวแต่เอาแบบประชาชนทั่วไปโดยรวมเนี่ยนะครับหลายๆคนเองเนี่ยยิ่งเวลาผ่านไปอ่ะเป็นธรรมชาติอยู่แล้วว่าความเห็นเนี่ยจะเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆพยายามเข้าสู่โหมดการเอาตัวรอดเรื่อยๆคือมนุษย์เนี่ยนะครับผมสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อมันอดจริงๆเมื่อมันอยากจริงๆเมื่อมันกดดันมานานจริงๆอ่ะ การเอาตัวรอดอ่ะมันจะนำศักดิ์ศรีมันจะนำทุกอย่างเลยโดยเทรนด์เลยนะส่วนใหญ่แต่แน่นอนแหละมันก็มีคนที่แบบมากไปกว่านั้นมันก็มีคนพิเศษออกมาแต่เนี้ยพูดกันโดยรวมว่าความเห็นของประชาชนสำคัญมากถ้าเซเลนกี้อยากสู้ต่อแต่ประชาชนบอกโอ้ฉันสู้มา5ปีแล้วฉันไม่ไหวแล้วยอมเถอะยอมเจรจาไม่ได้ยอมแพ้ยอมเจรจาถูกไหมมันอาจจะเป็นคำที่ดีกว่าแล้วก็เอามาเจรจากันจบนะครับผมเซเลนสกี้ก็ขัดไม่ได้หรอกแบบนั้นนะถูกไหมแล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญเลยนอกจากเสียงของคนในประเทศแล้วอะถ้าเรามองกลับไปเนี่ยอย่างเสียงของคนในรัสเซียเนี่ยนะครับผมรัสเซียมีความรัดกุมด้านการปกครองมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเขาไม่ต้องกลัวหรอกว่า Public Opinion จะเป็นยังไงและรัสเซียเองเนี่ยในทางกลับกันเนี่ยนะครับผมตอนนี้ยูเครนอ่ะต้องพึ่งตะวันตกแบบเต็มที่เลยถูกไหมถ้าไม่มีตะวันตกอยู่ไม่ได้รัสเซียเองเนี่ยก็หาพันธมิตรใหม่แล้วนะครับไม่สนใจตะวันตกแล้วเตรียมพร้อมกับการอยู่อาศัยแบบโลกสองขั้วซึ่งรัสเซียเนี่ยก็เทไปทางจีนแบบเต็มที่เลยแน่นอนตอนนี้รัสเซียยังลำบากอยู่แต่ถ้าเราหากปล่อยเวลาไปล่ะจะเกิดอะไรขึ้นครับยูเครนยังถูกโจมตีอยู่ทุกวันแต่ในทางกลับกันคนยูเครนต้องถูกโจมตีคนรัสเซียมึงไม่ถูกอะไรเลยอะแน่นอนแหละช่วงแรกอย่างตอนนี้เศรษฐกิจลำบากเศรษฐกิจแย่แต่เดี๋ยวยิ่งวันเนี่ยเดี๋ยวการลงทุนจีนมาเศรษฐกิจมันก็จะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเพราะรัสเซียเขาปรับแผนแล้วถูกไหมแผนเนี่ยเขาไปแนวโลกสองขั้วแล้วไม่สนตะวันตกแล้วไปสนโลกตะวันออกแทนตรงนี้เองก็จะเป็นข้อได้เปรียบของรัสเซียอีกอย่างหนึ่งที่ยิ่งวันเนี่ยเศรษฐกิจของรัสเซียที่พังไปเพราะถูก sanction ไม่รู้จะ sanction ยังไงแล้วตอนนี้เป็นช่วงสร้างใหม่แล้วพอมันสร้างขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะค่อยๆแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆครับยูเครนเองจะทนไหวหรือเปล่าถ้าแข่งกันเรื่องความทนเนี่ยผมมองเลยนะเอาแบบไม่ได้ bias ผมคิดว่ารัสเซียเนี่ยดีกว่าเยอะเพราะว่ารัสเซียเองเนี่ยมันไม่ต้องไปสู้กับใครอ่ะมันสู้กับยูเครนในประเทศยูเครนอ่ะรัสเซียไม่ได้โดนถล่มในประเทศซะหน่อยนี่มอสโกไม่ได้โดนยิงนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นสำคัญเหมือนกันนะครับผมโดยรวมแล้วเนี่ย3ข้อหลักๆมีอเมริกาเนี่ยตัวหลักเลยนะถ้าไม่มีอเมริกายังไงก็จบนะสงครามนี้2นะครับผมรัสเซียกำลังเปลี่ยนไปเป็นฝ่ายป้องกันแล้วนะครับ3นะครับผม Public Opinion ของยูเครนเนี่ยจะทนได้นานขนาดไหน4นะครับผมไปข้อที่4กันดีกว่าข้อที่4นี่ก็สำคัญไม่แพ้กันเหมือนกันนะครับนั่นคือเรื่องจำนวนทหารจำนวนประชากรนั่นเองเพราะแม้ว่าจะมีทหารอาสาสมัครจากนานาชาติมาเนี่ยแต่มันเป็นกองกำลังเพียงหยิบมือน้อยนิดเท่านั้นกองกำลังหลักๆจริงๆเนี่ยก็คือคนยูเครนซึ่งถ้าหากเทียบประชากรกันแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจะบอกมีรายงานข่าวกันมาว่าโอ้ยูเครนคนนึงเนี่ยฆ่ารัสเซียหลายคนเลยถูกไหมรัสเซียตายเยอะกว่ามากๆแต่รัสเซียในทางกลับกันเนี่ยก็มีคนเยอะกว่ามากๆและรัสเซียเองเนี่ยนะครับผมก็สามารถเรียกทหารเกณฑ์เนี่ยมาได้เรื่อยๆเลยถูกปะก็ไปเกณฑ์ทหารมาเพิ่มไปเกณฑ์ทหารมาเพิ่มไม่ได้เรื่องยากอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับผมเรื่องจำนวนคนเนี่ยยูเครนจะสู้ได้ไหวนานขนาดไหนเพราะอย่างอเมริกาก็ make it clear แล้วนะว่าตัวของเขาจะไม่ส่งทหารอเมริกามาแน่นอนส่งอาวุธส่งมาให้แต่คนใช้คือทหารยูเครนเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเรื่องจำนวนทหารก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งปัจจัยสำคัญและอย่างที่เห็นมาในทุกสงครามเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปอ่ะตั้งแต่รัสเซียตั้งแต่โซเวียตตั้งแต่ยุคโบราณเลยอ่ะเน้นจำนวนอยู่แล้วนะครับตายอ่ะตายเยอะตลอดตายเยอะกว่าเพื่อนเลย แต่สุดท้ายก็เห็นผลออกมาได้แม้ว่าจะต้องแลกคนจำนวนมากมายมหาศาลเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราเห็นแล้วกลยุทธ์รัสเซียเนี่ยคือการซัดคลื่นมนุษย์เลยตรงนี้เองเนี่ยเป็นข้อได้เปรียบที่ยูเครนไม่มีเพราะว่ารัสเซียมีประชากรเยอะกว่ามากครับและรัสเซียตอนนี้เองเนี่ยเขาก็กำลังเตรียมระบบดิจิตอลในการที่จะเรียก conscript นะในการเรียกเกณฑ์ทหารเนี่ยผ่านออนไลน์เลยเพราะว่าจากวิธีเดิมเนี่ยมันประสบความล้มเหลวอยู่หลายครั้งนะคือความพยายามจะเกณฑ์ทหารมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ราบรื่นถูกไหมอย่างที่เราเห็นมาแต่ถ้ามันมีระบบออนไลน์ทำเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยนะครับผมก็คือเรียกได้ว่ามันก็ทำให้รัสเซียเนี่ยเรียกทหารมาได้ง่ายขึ้นและการภาพรวมในตอนนี้ก็คือความได้เปรียบด้านเวลากำลังเปลี่ยนฝั่งเพราะยิ่งเวลานานขึ้นเรื่อยๆเนี่ยแน่นอนแหละการสนับสนุนจากตะวันตกอ่ะน่าจะน้อยลงเรื่อยๆนะครับมันไม่ได้แบบว่าคงอยู่อย่างนี้ได้ตลอดหรอกอเมริกาเนี่ยอาจจะยังยื้อไว้ได้อะแต่วันใดวันหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดีนะครับมันไม่ได้เป็นสถานการณ์ที่คงอยู่ตลอดไปในขณะเดียวกันนี้เองอะรัสเซียดูจะเตรียมละเกมยาวละกูไม่สนละมึงจะแบนกูใช่ไหมมึงจะ sanction กูใช่ไหมเดี๋ยวกูสร้างวิถีโลกของสองขั้วเลยกูไม่สนมึงละอ่ะเดี๋ยวไปจับมือกับจีนไปจับมือกับอิหร่านอะไรกันแทนแล้วนะครับผมรัสเซียเนี่ยกำลังสร้างวิถีใหม่ของตัวเองขึ้นมาซึ่งแน่นอนถามว่าเจ็บไหมตอนนี้เจ็บมากเหมือนกันรัสเซียก็ใช่ว่าไม่เจ็บนะครับแต่ถ้าทิ้งเวลาไปเนี่ยรัสเซียดูจะได้เปรียบกว่ายูเครนนะครับผมจากสิ่งที่ผมได้ฟังได้เห็นแล้วก็ได้วิเคราะห์มานะครับแต่ตรงนี้เองเนี่ยก็ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันอาจจะไม่ได้ออกมาเป็นแบบนี้ก็ได้อเมริกาอาจจะมีไพ่ตายอะไรอยู่หรือว่าอาจจะมีประเทศไหนเข้ามาช่วยแบบเซอร์ไพรส์ก็ได้นะครับหรือว่าในทางกลับกันเนี่ยการบุกยูเครนน่ะรัสเซียอาจจะตั้งรับถูกไหมแต่ยูเครนเขาก็เตรียมสวนกลับยึดดินแดนคืนอยู่จากการที่จะได้รถถังมาเนี่ยเดี๋ยวเอารถถังของตะวันตกมานะตีฝ่าไปเลยถ้าเกิดรัสเซียแตกขึ้นมาเนี่ยรัสเซียอาจจะหมดรูปกับที่เราคิดก็ได้นะครับแต่ถ้าดูกันตามตอนนี้ถ้าสถานการณ์เนี่ยมันยังคงอยู่เท่านี้อยู่แล้วกินเวลาแบบนี้เนี่ยนะครับเอาให้มัน stalemate แบบนี้แล้วก็ดินแดนอยู่ประมาณนี้ไม่เปลี่ยนอะยังไงเดี๋ยววันหนึ่งอะยูเครนก็ต้องถูกบีบให้เจรจาเพราะว่าชาติตะวันตกเองหรืออเมริกาเองเนี่ยมันก็ทนได้ในระดับหนึ่งอะสุดท้ายมันบ้านเขาไม่ใช่บ้านเราอะถูกไหมอเมริกาเองสุดท้ายก็ต้อง priority บ้านตัวเองมาก่อนแล้วก็ยังมีปัจจัยที่สำคัญกว่าทางฝั่งของยูเครนอย่างไต้หวันเนี่ยกำลังลุ่มๆดอนๆอยู่ด้วยถามว่าไต้หวันกับยูเครนเนี่ยอเมริกาไม่ต้องเลือกเลยครับยังไงก็ไต้หวันอยู่แล้วถูกไหมอ่ะเดี๋ยวไว้มาว่ากันในคลิปอื่นด้วยว่าทำไมไต้หวันเนี่ยมันถึงสำคัญกับอเมริกานักบอกไว้เลยว่าไต้หวันนี่คือ number one priority เลยนะยังไงก็ต้องรักษาไต้หวันไว้ให้ได้ยังไงไต้หวันห้ามแตกเด็ดขาดนี่คือสิ่งสูงสุดของอเมริกาที่อเมริกาต้องทำในแง่มุมของการทหารโลกแต่ถ้าไปยูเครนเนี่ยอันนี้อาจจะคุยกันได้ละเดี๋ยวไว้รอดูกันในเรื่องของไต้หวันในคลิปถัดๆไปนะครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาอัปเดตสถานการณ์ในสงครามยูเครนให้ด้วยนะว่าในเดือนมีนาเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างซึ่งเดี๋ยวเจาะกันให้แบบละเอียดเลยนะครับทุกคนจะได้เห็นภาพกันอย่างชัดเจนเนาะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วกันนะครับผมคือเราไม่ได้มายุยงหรือไม่ได้มาเข้าข้างแต่เรามาดูจากสถานการณ์นั้นตอนนี้แต่บอกไว้เลยว่ามันเปลี่ยนได้คือถ้าแบบมันมีเหตุการณ์มีอีเวนต์อะไรเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนคอร์สของสงครามไปได้เลยแต่ถ้าเราดูกันตอนนี้ยังไงในหลายๆแง่มุมอ่ะมันก็ไม่ได้ favor ไปทางยูเครนทั้งหมดแล้วก็มันก็อาจจะไม่ได้แบบเข้าทางฝั่งรัสเซียทั้งหมดเหมือนกันแต่เราเห็นแนวทางแล้วว่ารัสเซียเนี่ยเขาเริ่มแล้วที่จะสร้างการป้องกันหรือว่าเริ่มที่จะหาทางในการที่จะ ปรับโลกปรับออเดอร์ของโลกให้มันกลายเป็นโลกสองขั้วโดยที่ลดการพึ่งพาจากตะวันตกอย่างชัดเจนในทางกลับกันจีนเองก็ลดการพึ่งพาจากตะวันตกอย่างชัดเจนด้วยเหมือนกันถูกไหมท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้ากับรายการ Battle of Humankind การจารึกการต่อสู้ของมวลมนุษย์นะครับผมท่านผู้ชมชอบไม่ชอบยังไงหรือว่ามีความเห็นยังไงบอกกันมาได้เลยนะแต่อันเนี้ยก็ขอให้ทุกคนนะเคารพความเห็นต่างของแต่ละคนด้วยนะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมลาแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขนะครับ